คือยอดของเราอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือพอได้ใช้มันก็มีแมลงกวนเนี่ยไอ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนี่เลยใช้แมกมาอย่างเดียวเลยดูเดินดูได้เลยเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีไม่มีเพลี้ยไฟไอ้เพลี้ยจักจั่นอะไรที่ใบงอกนี่ก็ดูได้เลยนะไม่แทบไม่มีเลยแหละถ้าใช้แมกมาแล้วมันต้องประหยัดประหยัดไม่ได้ฉีดบ่อยแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนในสวนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีอะดีอะคือยอดของเราอะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือพอได้ใช้มันก็มีแมลงกวนเนี่ยไอ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นใบงอใบงิกพวกแมลงอะไรไม่ค่อยจับใบเกาะกินใบนี่เลยใช้แมกมาอย่างเดียวเลยไอ้ยาจับใบไม่ต้องใช้
ช่วงที่หยุดใช้ไปพักหนึ่งเป็นยังไงบ้างช่วงนั้นอ่ะ
พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรมันก็มีใบเรือใบอะไรเงี้ยมันก็มันมีแหละเห็นหันมาใช้อีกเนี่ยเลยตัดสินใจคุยลูกสาวแบบได้ผลมาเอาวะ
เอากลับมาใช้อีกรอบเป็นยังไงล่ะ
ดีดูเดินดูได้เลยเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีไม่มีเพลี้ยไฟไอ้เพลี้ยจักจั่นอะไรที่ใบงอกนี่ก็ดูได้เลยนะไม่แทบไม่มีเลยแหละ
หยุดใช้ไปน่ะฉีดบ่อยไหม
ไม่ได้ใช้แมกมานะผมเจ็ดวันฉีดพอใช้แมกมานี่ก็เลยสิบกว่าวันฉีดไปวันที่สามแล้วผมมาฉีดไปเมื่อวานวันที่สิบหกอ่ะสิบสามวันเพราะว่าก็มองดูใบมันก็ดีอะไรดีเสพเสพยาไว้หน่อย
ถ้าใช้แมกมา กับไม่ใช้เลยอันไหนประหยัดกว่ากัน
ถ้าใช้แมกมาแล้วมันต้องประหยัดประหยัดกว่ายาตัวอื่นเพราะยาตัวอื่นมันฉีดบ่อยมันยืนระยะเวลามันไม่ได้ฉีดบ่อยแล้วเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นประหยัดยา
อ่าอ่า
ประหยัดค่าแรง
แต่ถูกต้องเนี่ยยังใครมาเห็นก็บอกโอ้ยมึงสวยมึงสวยปีหน้านี่เต็มที่แล้วลูกดูในเฟซอ่ะเห็นอ่ะคนที่อำเภอแกลงเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาใช้แมกมาเนี่ยผู้หญิงได้ผลเอาเนี่ยว่า